สวัสดีครับ ช้อนเอาปลาคุณภาพสูงอีกตัวขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ร่วมชมนะครับร่วมพิจารณาด้วยกัน Ginrin kohaku miyatake ปลาคุณภาพ ต้องบอกว่าคุณภาพสูงทีเดียวนะครับ เพื่อนๆดูความหนาของสีนะครับ ความแน่น ความมันเงา ของผิวนะครับ ความสมบูรณ์ของโครงสร้าง โครงสร้างเนี่ย smooth ทั้งลำตัวนะครับ และความหนาของ Ginrin นะครับ ตลอดนะครับ เต็มทุกแถว พร้อมอย่างมากครับผลงานประกวดที่อยุธยา 3 กันยายน 2565 นะครับ อีกไม่กี่วัน วันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าปิดรับสมัครนะครับ เป็นวันสุดท้าย วันนี้ 28 แล้วนะครับ ปิดรับสมัครคืนนี้นะครับ เพื่อนๆที่มองหาปลาคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ปลาตัวนี้สามารถส่งประกวดได้ในระยะยาวๆนะครับ อีกหลายงานทีเดียวนะครับ ผมมั่นใจว่าตลอดอีก 2 ปีตัวนี้ยังส่งได้แบบสบายๆ ตัวนี้เขาจะแบกรุ่นนะครับ รอบนี้ ทุกงานที่ผ่านมาเราส่งลงแข่ง 35 BU นะครับเขามีขนาด 35 เซนเต็ม แต่รอบนี้นะครับ ขยับไซส์ขึ้นมาอยู่ที่ 36 เซนนะครับ ตัวนี้จะถูกส่งลงแข่งในรุ่น 40 BU คือด้วยน้ำหนักเนี่ยด้วยขนาดตัวอาจจะเป็นรอง แต่ด้วยคุณภาพเนี่ยผมมั่นใจว่าตัวนี้ทำผลงานได้ดีแน่นอนนะครับ เพื่อนๆดูทั้ง คุณภาพโดยรวมเลยนะครับ โครงสร้าง ผิวพรรณ คุณภาพแดงนะครับ การที่จะควบคุมเรื่องของคุณภาพแดงให้แดงได้ขนาดนี้และ ผิวที่จะต้องมาพร้อมๆกันนะครับ ในเวลาที่สำคัญแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าปลาต้องมีคุณภาพจริงๆนะฮะ แดงฉ่ำหนามากนะครับดูนะครับ แดงแน่นลึกนะครับดู แดงหนาจริงๆครับ Ginrin มาเต็มนะครับ Ginrin A ครับ 40 BU Miyatake rayong-koi ครับ ขอบคุณครับ